ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โบก่อนอื่นเลยอยากให้เล่านะคะ
ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่เราออกมาไลฟ์สดกับประเด็นน้องสแตมเกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
คืออย่างนี้นะคะ อันเนี้ยแม่ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่เคลียร์กันของทีมงานที่ดูแลน้องสแตมตั้งแต่แรกนะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ แต่ใดๆก็คือเจตนาของแม่ก็คือให้เงินไปเพื่อเป็นการ support การเดินทาง การเก็บตัว การ มากรุงเทพของน้องสแตมนะคะ แต่ว่าคราวนี้แม่ก็มารู้ทีหลังว่าเงินเนี้ยไม่ถึงน้องสแตมนะ แต่ใดๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า คือแม่ไม่ได้โกรธนะ ต้องขอบคุณเขาที่เคยมาช่วยเหลือน้องนะคะ แต่ว่าได้เงินไปไม่ใช่แค่ส่วนของแม่นะ ส่วนของเพื่อนแม่ด้วยที่ช่วยไปนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าน้องสแตมนิสัยดี เป็นเด็กดีน่ารักน่าสนับสนุนเขาก็มาช่วยกันนะคะ แต่กลายเป็นว่าเงินเนี่ยไม่ถึงน้อง ก็แม่ก็ไม่รู้เลย เขาก็ พยายามแบบไม่ให้แม่กับสแตมเจอกันอีก เพื่อที่แบบว่าไม่ให้ความแตกนะ แต่ต้องบอกว่าแม่ไม่โกรธเขานะ ไม่โกรธแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย ถ้าน้องจะเอาไปเป็นค่าเดินทางเป็นค่าทำงานของน้องอันเนี้ยแม่เข้าใจ แต่จะต้องเคลียร์กัน ไม่งั้นก็จะเหมือนกับว่าแม่ใช้งานน้องสแตมฟรี อันเนี้ยมันก็จะไม่แฟร์กับแม่เองด้วยนะคะ ถ้าหนูจะบอกว่าอันเนี้ยหนูขอนะเป็นค่าเดินทางเป็นค่าเสียเวลาเป็นค่าน้ำมันหนู อันเนี้ยแม่เข้าใจ แต่ทีมงานจะต้องรู้ด้วย น้องสแตมจะต้องรู้และทีมงานคนอื่นๆจะต้องรู้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ยังไงแม่ก็ต้องขอบคุณนะที่เคยมาช่วยดูแลน้องนะคะ
จริงๆในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือว่าในเรื่องของการ support
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นก่อนที่น้องจะเก็บตัวรอบที่เชียงใหม่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นก่อนเก็บตัวรอบกรุงเทพด้วยค่ะ
ค่ะก็คือเป็นการเก็บตัวระหว่างน้องทำกิจกรรมในกองมิสแกรนด์
ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อน
แล้วทีนี้
ที่จะเข้ามาเก็บตัว แม่รู้แล้วว่าจะต้องมีค่าเดินทาง จะต้องทีมงานจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่าที่พักค่าอาหารต่างๆ รวมถึงเราก็อยาก support ในเรื่องของชุดต่างๆ ด้วยเพราะว่าแม่รู้ว่ามันไม่ได้ใช้เงินน้อยนะเราก็ช่วยน้องตรงนี้ไปแต่ว่าเงินไม่ถึงน้อง
แปลว่าเพิ่งมาทราบเรื่องเมื่อวานเลย
วันก่อนค่ะก่อนหน้านั้นไม่นานค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอตอนที่แม่ออกมาไลฟ์สดอะค่ะได้มี feedback จากคนที่ได้รับเงิน
ค่ะ
ของแม่ไปไหมว่าเขาได้มีการติดต่อกลับมาไหมว่าชี้แจงว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้แม่จะพูดยังไงดีล่ะ เพราะว่าในคลิปแม่ไม่ได้พูดถึงชื่อ แต่มันก็มีบางคนนะคะ
ค่ะ
ที่เขาก็แบบแม่พูดถึงหนู แม่ก็แบบเอ๊ะแม่ไม่ได้เอ่ยชื่อ แล้วทำไมหนูถึงแบบว่าคิดว่าเป็นตัวหนูล่ะใช่
ร้อนตัวอ่า
ค่ะ
ทีนี้ทางน้องสแตมกับทางแม่จูเขาก็ทราบเรื่องแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะที่แรกเราก็บอกว่าไม่อยากจะให้น้องทราบเพราะว่ากลัวน้องจะเสียใจเพราะต่อก่อนหน้านั้นก็มีปัญหากันว่า
ค่ะ อ่า
คนนี้ต้องคือความต้องการของทีมงานแต่ละคนไม่ตรงกันแต่ว่าน้องอยู่ตรงกลางก็ได้รับความกดดันเราก็เลยเอ๊ะไม่อยากไปเพิ่มความเครียดให้น้องอีกก็แต่ว่าตอนหลังก็คิดว่าน้องก็ต้องรู้แหละเพราะว่าความลับมันไม่มีในโลกค่ะ
ค่ะ พอหลังจากที่น้องทราบแล้วน้องได้มีการคุยกับคุณแม่โบยังไงบ้างคะ
น้องสแตมใช่ไหมคะ
ใช่
น้องสแตมน่ารักมากน้องสแตมไม่พูดอะไรเลย
ค่ะ
ไม่พูดเลยสแตมเป็นคนที่เก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองเพื่อที่ไม่อยากให้ใครมีปัญหาแล้วก็ไม่อยากกระทบกับใครทั้งนั้นนะคะน้องสแตมไม่พูดอะไรเลยค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนตัวแม่คุยกับแม่จูไหมคะว่าอย่างนี้เนี่ยเราจะไปตามเอาเงินส่วนของเราคืนมาไหมหรือว่า ให้เขาไปเลยโดยที่แบบว่าปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แม่ก็บอกไว้จูว่าไม่ต้องไปถามเขาหรอก แล้วก็ไม่ต้องไปคุยเรื่องนี้เรื่องเงินกับเขาด้วยก็เรื่องเงินแค่นี้ก็ให้เขาไปเถอะก็ถือว่าช่วงนึงเขาเคยมาช่วยงานเรานะคะแต่ว่าแค่ทำไมไม่บอกไม่แจ้งทีมงานแค่นั้นเองค่ะ
ขออนุญาตถามมูลค่าได้ไหมคะว่ามันกี่หลักดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เอ้ยมันไม่ได้เยอะมากมันหลักหมื่นเองค่ะค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ เราให้เขาไปอย่างนี้แล้วน้องจะต้องทำงานให้กับแม่ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนั้นแม่ให้น้องมารีวิวที่สปาแล้วก็คลินิกความงามของแม่
ค่ะ
แม่ก็แบบ ให้น้องไปเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการ
ค่ะ
มาช่วยงานแม่คราวนี้ เงินไม่ถึงน้องมันก็เหมือนแม่ใช้งานน้องฟรีใช่ไหมล่ะโอ
อ๋อแต่คือน้องมารีวิวแล้ว
้ มาค่ะ
อ๋อน้องทำงานเสร็จแล้วเหมือนน้อง่ไม่ได้รับค่าจ้างเท่านั้นเอง
ใช ใช่ ส่วนตัวแม่มันก็ไม่แฟร์สำหรับแม่มันก็เหมือนว่าแม่ใช้งานน้องฟรีแต่โอเคอ่ะแม่รับปากว่าแม่จะทำบ้านให้น้องช่วยปรับปรุงบ้านให้น้องค่ะแต่มันก็เป็นเงินคนละส่วนกันที่แม่ตั้งใจไว้ช่วยสนับสนุนก็ส่วนช่วยช่วยซ่อมแซมบ้านก็ส่วนเรื่องของบ้านแม่ตั้งใจไว้แล้วว่าแม่จะช่วยแบบไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้เรื่องนี้จะสรุปตกลงจบยังไงคะคุณแม่
ก็อยากจะไม่อยากให้กระทบน้องนะคะอยากให้น้องเนี่ย ทำหน้าที่หน้างานที่กำลังจะสำคัญที่สุดอย่างเต็มที่ส่วนของคนที่คิดว่าเป็นตัวเองนะคะแม่ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใคร แม่ไม่ได้ว่านะแม่ขอบคุณด้วยซ้ำนะคะที่เคยมาช่วยงานกันนะแต่เพียงแค่ต่อไปในอนาคตนะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของหนูในการทำงานร่วมกันกับทีมก็ควรที่จะให้มันมีการ สื่อสารกันชัดเจนมันจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้อีกนะคะ
อย่างวันนี้มาเกาะขอบเวทีเชียร์สแตมเลยเห็นน้องสแตมรอบ
ค่ะ
prelim ยังไงบ้าง
โอ้สวยมากสวยประทับใจมากนะคะแต่จะบอกว่าทุกคนก็สวยเท่ากันหมดนะเป็นกรรมการก็ตัดสินไม่ได้เลยแล้วก็ต้องขอบคุณบอสณวัฒน์มากๆนะคะที่จัดโชว์ดีๆแบบนี้ตอนนี้มีความสุขมากโชว์เพิ่งเสร็จดูโชว์แล้วมีความสุขมากคือเป็นโชว์ระดับโลกเลยจริงๆที่บอสณวัฒน์ทำให้คนไทยได้ดูแล้วก็ขอบคุณที่บอสณวัฒน์มอบความสุขให้กับคนไทยขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ